ดูคลิปนี้คลิปเดียวคุณจะรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับคอมบูชาเลย ไม่ว่าคอมบูชาคืออะไร คอมบูชาทำมาจากอะไร ส่วนประกอบข้างในคอมบูชาคืออะไร ประโยชน์ของคอมบูชาคืออะไร หาซื้อคอมบูชาที่ไหน แล้วคอมบูชาราคาเท่าไหร่ คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ดูได้เลย คอมบูชาล้วนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wellness Hub นะครับสำหรับช่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลร่างกายแบบองค์รวมนะครับ เป้าหมายมีอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกคือ แก่ช้าดูดีดูอ่อนกว่าวัยนะครับ อย่างที่สองคือหุ่นดีใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวย ใส่ชุดอะไรก็ดูดี อย่างที่สามห่างไกลโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายนะครับ ที่มีมากมายในปัจจุบัน ถ้าเกิดใครเข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้ในครั้งแรกนะครับ สามารถกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ อย่างแรกนะครับมาดูก่อนว่าคอมบูชาคืออะไรนะครับ คอมบูชา คอมบูชา อันนี้มันแล้วแต่คนออกเสียงนะครับ สะกดภาษาอังกฤษก็คือ K O M B U C H A นะครับ คอมบูชา คอมบูชา อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คนออกเสียงนะครับ มันคือน้ำชาหมักนะครับ เครื่องดื่มชนิดหนึ่ง น้ำชาหมักนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยแบบ original ดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็คือเอาน้ำชาเนี่ยมาหมักนะครับ พอเวลาดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีรสอยู่สองอย่างหลักๆนะครับ คือรสเปรี้ยวกับรสกับซ่านะครับ คือดื่มเข้าไปแล้วเปรี้ยวซ่านั่นแหละ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งก็คือเอาแบบนี้แบบดั้งเดิม original เนี่ยมาดัดแปลงเพิ่มเติมมาพัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นไป ก็คือมีการแต่งเติมกลิ่นนะครับ มีการแต่งเติมสีนะครับที่เกิดจากผลไม้ เกิดจากเครื่องเทศ เกิดจากสมุนไพรนะครับ ก็พอเวลาดื่มเข้าไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นหอมอ่ากลิ่นหอมกลิ่นฉุนของเครื่องเทศเข้ามานะครับ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวซ่าเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็หลักๆก็คือคอมบูชาก็คือน้ำชาหมักนะครับ มีอยู่สองแบบ แบบแรกคือแบบ original กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแต่งเติมกลิ่น แต่งเติมสีเข้าไปนะครับ อย่างต่อมานะครับ มาดูกันว่าประวัตินะครับคร่าวๆของคอมบูชาเนี่ยมันคืออะไร ความเข้าใจผิดนะครับของคนส่วนใหญ่หรือคนทั่วไปเนี่ยคิดว่าคอมบูชาเนี่ยมันคือเอ่อ new release ประมาณแบบของใหม่เว้ยของแบบ in trend นะครับ เครื่องดื่มแนวใหม่แนวดูแลสุขภาพนะครับ แต่ความเป็นจริงกลับไม่ใช่เลยนะ คอมบูชาเนี่ยมีประวัติมายาวนานมากกว่า สองพัน ปีนะครับ คือเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคอมบูชาเนี่ยที่เท่ามีการจดบันทึกนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมาในช่วงก่อนเอ่อคริสตกาลเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าปีที่ประเทศจีนนะ คอมบูชาตอนแรกคิดว่ามันเป็นที่ของญี่ปุ่นใช่ไหม แต่ปรากฏไม่ใช่ครับ จุดเริ่มต้นจริงมันเริ่มมาจากประเทศจีนนะครับ ในช่วงสมัยราชวงศ์ฉินนะครับ ลองนึกภาพว่าสมัยก่อนนั้นน่ะฮ่องเต้เนี่ยเอ่อเขามีความ เชื่อมีความคลั่งไคล้นะครับ กับการที่จะมีอายุ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะอายุ immortal อายุที่แบบไม่ตายเลยนะครับเขาก็เลยพยายามให้ขุนนางพยายามให้คนเนี่ย หาสรรหาอะไรที่มันเป็นอยู่ตลอดไปยาอายุวัฒนะนะครับแล้วเจ้าคอมบูชาเองเนี่ยก็ถือว่านะครับถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในยาอายุวัฒนะนะครับ คือคนจีนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าคอมบูชานะคอมบูชาเนี่ยมันเป็นศัพท์ที่มันมีการดัดแปลงมาแล้วก็มาดังในหลังๆนะครับ เอ่อเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคนจีนเขาเรียกว่า หงชาจุนนะครับ ผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือผิดนะครับ H O N G C H A นะครับแล้วก็ J U N นะครับหงชาจุนนะครับแปลว่าชาเห็ดสีแดงนะว่า Red Tea Mushroom นะครับ คือด้วยความที่ว่ามันมีความคล้ายๆกับเชื้อรานะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ คือเห็ดเนี่ยมันเกิดมาจากเชื้อราชนิดหนึ่งใช่ไหมแต่ไอชาหมักเนี่ยมันเกิดจากการหมักของจุลินทรีย์ของราไอของยีสต์นะครับของแบคทีเรียนะมันก็เลยมีการเรียกคล้ายๆกันในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องนึกภาพว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนึกภาพนะคุณต้องนึกภาพกลับไปย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วมันไม่ได้มีเครื่องมือตรวจแลบไม่ได้มีเครื่องมือตรวจเลือดมันไม่ได้มีเทคโนโลยีในการวัด อะไรต่างๆถูกไหมมันทำได้อย่างเดียวคือเกิดจากการสังเกตนะครับเขาพบว่าเขาเจอว่าเอ๊ะไอชาตัวเนี้ยพอเวลาเอามาหมักเนี่ย เออแล้วพอคนกินเข้าไปคนดื่มเข้าไปสม่ำเสมอเนี่ยเฮ้ยมันดูดีว่ะดูโหงวเฮ้งดูผิวพรรณดีแล้วคนที่ดื่มไปเนี่ยสังเกตได้ว่าสังเกตอยู่สองมุมนะอย่างแรกคือรู้สึกว่ากายภาพมันดีขึ้นรักษาความรู้สึกทางร่างกายมันดีขึ้นมันก็เลยถูกขนานนามว่า Immortal Tea นะครับก็คือชาที่มันดื่มไปแล้วนะมันแบบเอ่อทำให้ส่งเสริมเป็นยาอายุชนะหรือเป็น long life elixir นะครับก็คือเป็น เป็นชาที่บำรุงร่างกายนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็ต้องรู้ว่าคอมบูชาทำมาจากอะไรนะครับคอมบูชาเนี่ย ดั้งเดิมจริงนะครับมีวัตถุดิบอยู่สี่อย่างนะครับอย่างแรกก็คือชาแน่นอนนะครับอย่างที่สองก็คือน้ำตาลอย่างที่สามก็คือหัวเชื้อสโคบี้นะครับ ไอ้สโคบี้เนี่ยมันฟังดูแปลกๆนะเดี๋ยวผมให้ฟังให้ดูแล้วมันย่อมาจากอะไรสโคบี้เนี่ยมันคือ S C O B Y นะครับสโคบี้ย่อมาจาก Symbo Symbiotic นะครับ Community of Bacteria and Yeast เห็นไหม มันคือแบคทีเรียและก็ยีสต์นะครับ มันเรียกสั้นๆว่าสโคบี้นะครับเมื่อกี้นะเอาใหม่นะชาน้ำตาลหัวเชื้อสโคบี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายคือน้ำเปล่านะครับนี่คือ วัตถุดิบองค์ประกอบสี่อย่างนะครับที่เอามาทำคอมบูชาแบบดั้งเดิมแต่ทีนี้ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่มันมีการแต่งเติมกลิ่น สีเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะมีการ เพิ่มเติมนะครับของผลไม้นะครับเครื่องเทศหรือสมุนไพรเข้าไปนะครับเพื่อให้มีสีมีกลิ่นนะครับที่ที่มันหอมฉุนเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็ เป็นเทคเป็นไม่ใช่เทคนิคอะเป็นเป็นสิ่งที่คนหลังๆนี้เริ่มมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับนอกจากรสชาติเปรี้ยวซ่าเดิมๆของ original ของมันนะครับทีนี้ นึกออกใช่ไหมว่าพอวัตถุดิบมันมีสี่อย่างเนี่ย มันก็แล้วแต่ละว่าคนจะใช้วัตถุดิบแบบไหนนะครับชา ใบชาเนี่ยมันก็มีหลายประเภทถูกไหมชาดำชาขาวชาอูหลงชาผูเอ๋อชาเขียวนะครับชาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีโครงสร้างนะคล้ายๆกันนะครับแต่ในรายละเอียดแล้วเนี่ยโดยเฉพาะสาร สำคัญนะครับคืออย่างเช่น สารพฤกษเคมีหรือว่าไฟโตนิวเทรียนที่อยู่ในชาแต่ละประเภทเนี่ยอันเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ กลิ่นสีนะครับที่เป็นเป็นเฉพาะตัวของมันเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อองค์ประกอบนะครับในการทำสี่อย่างเนี่ย ถ้ามันสามารถอยู่ได้สมบูรณ์ดีนะครับ ชาหัวเชื้อสโคบี้น้ำตาลแล้วก็น้ำถูกไหม มันจะทำให้ แบคทีเรียกับยีสต์เนี่ยมันเกิดการหมักและเกิดการเจริญเติบโตนะครับอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับองค์ประกอบอันนี้มันคืออะไรก็จะมี หัวเชื้อนะครับอาหารของหัวเชื้อคือน้ำตาลนะครับอากาศแล้วก็อุณหภูมิถ้าสี่อย่างนี้มันสมบูรณ์มันจะทำให้การหมักเนี่ยสมบูรณ์นะครับก็ทำให้เกิดขึ้นมาเป็นคอมบูชานั่นเองแต่ถ้าการหมักไม่สมบูรณ์มันก็แช่ทิ้งไว้จนกระทั่งมันเน่าหรืออาจจะมีสิ่งสกปรกเข้าไปหรืออาจจะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าองค์ประกอบสี่อย่างนี้มันไม่ครบนะครับคือต้องมีหัวเชื้อสโคบี้ต้องมีน้ำตาลที่เป็นอาหารของมันนะครับมีอากาศแล้วก็มีอุณหภูมิที่มันพอดีพอดีถ้ามันครบมันก็กด ออกมาเป็นน้ำคอมบูชาให้ดื่มแต่ถ้ามันไม่ครบมันก็ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ต้องแล้วแต่ว่าหมักออกมาแบบไหน ถัดมานะครับมาดูว่า component นะครับหรือว่าส่วนประกอบข้างในคอมบูชาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือชาหมักเนี่ยเมื่อมันหมักจนสำเร็จนะสำเร็จนะถ้ามันไม่สำเร็จจะไม่นับว่าเป็นชาหมักถูกไหม ครบขั้นตอนครบกระบวนการเนี่ยมันสามารถเอามาแยกแยะดูส่วนประกอบด้วยด้วยว่าเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันเนาะมันสามารถเข้าไปทดสอบไปตรวจแลบได้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ คือคุณต้องแยกออกมาให้ออกให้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 แตกต่างเห็นความแตกต่างของสองสองอย่างนี้ก่อนนะ อย่างแรกคือวัตถุดิบวัตถุดิบที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้มันคือวัตถุดิบในการทำ แต่พอมันผ่านกระบวนการหมักนะครับจนกระทั่งมันสำเร็จออกมาเป็นคอมบูชาเนี่ยส่วนประกอบเนี่ยมันคือคนละเรื่องกันนะคือมันมีความคล้ายกันอยู่แต่มันคนละเรื่องวัตถุดิบในการทำก็คือส่วนวัตถุดิบผ่านกระบวนการหมักสุดท้ายออกมาเป็น component เนี่ยคนละเรื่องกันนะครับ component เนี่ยคือวิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ส่วนประกอบหลักๆนะครับห้าอย่างในคอมบูชาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกก็คือกลุ่มแบคทีเรียและยีสต์ที่ดีในร่างกายนะครับเห็นไหม อันนี้คือกลุ่มแรกนะครับคือโปรไบโอติกนะครับโปรนะไม่ใช่พลีนะ อันที่สองนะครับชานะครับแน่นอนพอเวลาหมักออกมาเสร็จปุ๊บส่วนประกอบภายในของชามันก็ต้องมีออกมานะครับสารพฤกษเคมีอะไรต่างๆที่มันอยู่ในชามันก็ต้องออกมาในคอมบูชานะครับอย่างที่สามก็คือน้ำตาลนะครับก็แน่นอนถ้าเกิดว่าหมักออกมาปุ๊บแล้วยังหมักที่ ยังมีน้ำตาลอยู่มันก็มีน้ำตาลนะครับแต่บางอันที่เกิดหมักนานๆแล้วน้ำตาลก็จะหมดไปนะครับอย่างที่สี่นะครับกลิ่นจากการแต่งเติมนะครับก็ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนาะ ผลไม้เครื่องเทศสมุนไพรนะครับอันนี้คือกลิ่นจากการแต่งเติมอย่างที่ห้าก็คือกรดจากเกิดจากการหมักนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับแต่จริงๆสำคัญทั้งหมดนั่นแหละเดี๋ยวเรามาละเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันทีละอย่างเลยแล้วกันเนาะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องลึกเลยนะคนทั่วไปอาจจะคือได้เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นหมอเป็นวงในวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาเข้าใจละแต่ถ้าคนทั่วไปฟังอาจจะงงๆนะครับในกลุ่มอย่างแรกเลยก็คือ strain นะครับ strain เนี่ยก็คือสายพันธุ์ของแบคทีเรียนะครับที่มักพบในคอมบูชานะครับ เอ่อผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับให้ไปลองดูในนี้แล้วกันที่ list ขึ้นมานะครับ มีทั้งหมดห้า strain นะครับ strain นี่มันสำคัญยังไง strain ก็คือ สายพันธุ์น่ะ เปรียบเทียบเหมือน พันธุ์ของหมาพันธุ์ของแมวอ่ะพันธุ์ หมาพันธุ์ไทยหมาพันธุ์ทางหมาพันธุ์บูลด็อกหมาพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ strain เนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยมันก็เลยมีการผลิตอาหารเสริมขึ้นมาที่ทำเป็นโปรไบโอติก เพราะไอ้ความว่า strain เนี่ยแหละนะครับแต่ถ้าชาหมักตามธรรมชาติหรือคอมบูชาเนี่ยมันก็จะมี strain ของมันซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์เพียงแต่ว่า มันก็มีข้อจำกัดของมันแต่ละอย่างนะครับ เมื่อกี้ดูสายพันธุ์ของแบคทีเรียแล้วใช่ไหมอันถัดมามาดูสายพันธุ์ของยีสต์บ้างนะครับคือในคอมบูชามันมีทั้งยีสต์ทั้งแบคทีเรียใช่ไหมครับยีสต์เนี่ยก็มีหลักๆอยู่ประมาณห้า strain นะครับห้าสายพันธุ์นะครับคืออย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ strain มันก็เหมือนพันธุ์น่ะ คือพันธุ์ของหมาพันธุ์ของแมวใช่ไหมอันนี้เราเห็นภาพละอันนี้ก็เหมือนกันยีสต์กับแบคทีเรียมันก็มีสายพันธุ์ของมันกันประเด็นคือถ้าเกิดใครอยากรู้ลึกๆนะให้คุณลองเอาชื่อมา strain ของพวกนี้ไป search ใน Google แล้วคุณจะรู้ว่า benefit ของมันมีโคตรเยอะเลยมหาศาลมากนะครับ ในขณะที่ถ้าถามว่าโปรไบโอติกที่มันผลิตออกมาเป็นอาหารเสริมเนี่ยกับคอมบูชาเนี่ยมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรง strain นี่แหละ แต่ถามว่าดีที่สุดคืออะไรกินไปทั้งหมดนะครับอะไรที่มันดีๆก็กินไปทั้งหมดถูกไหมเราไม่เราเราจะไปเลือกกินทำไมเฉพาะบางสายพันธุ์ถูกไหม เราก็เลือกกินทั้งที่เป็นอาหารธรรมชาติก็คืออย่างคอมบูชาเนี่ยกับอาหารที่มันมีการสกัดมันมีการ เขาเรียกอะไรนะมีการปรุงเพิ่มขึ้นมาก็อย่างโปรไบโอติกครับดีที่สุดก็คือสลับกินกันไปทั้งหมดนะครับ อ่าอันถัดมานะครับ ก็คือเรื่องของอะไร เมื่อกี้คือเรื่องของ โปรไบโอติกใช่ไหมอันถัดมาคือเรื่องของ phytonutrient นะครับก็คือสารพฤกษเคมีที่มันเป็นสารเฉพาะเจาะจงนะครับที่อยู่ในใบชาแต่ละชนิดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละมันตอบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณก็ต้องไปดูว่า เขา ถ้าสมมติคุณทำเองก็ต้องไปดูว่าคุณใช้ใบชาประเภทไหนชาดำก็มีประโยชน์อย่างหนึ่ง ชาเขียวก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งชาผูเออก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีก็สมเหตุสมผลนะวัตถุดิบพอหมักออกมาเสร็จเสร็จแล้วออกมาเป็นส่วนประกอบนะครับอันถัดมาคือน้ำตาลน้ำตาลเองเนี่ยก็ มีผลอย่างนั้นถูกไหมมันแล้วแต่คุณเนี่ยคุณจะเลือกใช้ประเภทไหนอ่ะ คุณเลือกใช้แบบถูกหน่อย high fructose corn syrup อันนี้ก็เป็นน้ำตาลสุดห่วยเลยแย่สุดๆแต่ราคาถูกนะครับเพราะอะไรเพราะมันใช้ในการ ผลิตอาหารอุตสาหกรรมนะครับมันอยู่ได้นานแล้วมันก็ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะน่าจะเป็นรสชาติดีเหมือนกันเพราะว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุตสาหกรรมมันก็ต้องรสชาติดีราคาถูกนะครับแล้วก็อยู่ได้นานถ้าคุณใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับใช้น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลออร์แกนิกน้ำตาลทรายดำก็แล้วแต่ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะอันถัดมาก็คือว่า กลิ่นนะครับจากการแต่งเติมคอมบูชาเนี่ยก็แล้วแต่คุณใส่อบเชยเข้าไปมันก็จะมีกลิ่นมีสารพฤกษเคมีของมันเฉพาะทางนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้เทคนิคยังไงคุณใช้ผลไม้จริงนะครับมันก็จะมีกลิ่นมีฟรุกโตสนะครับมีสารพฤกษเคมีในผลไม้ชนิดนั้นหรือถ้าบางคนนะ โอ้โห นี่เทคนิคสารพัดเลยซึ่งส่วนตัวผมไม่แนะนำใช้ผลไม้ปลอมใช้มะนาวปลอมใช้สารแต่งเติมพวกนี้ถึงแม้มันจะมีกลิ่นหอมนะแต่ในส่วนตัวผมแล้วไงอ่ะ กลิ่นหอมมันคือของแต่งเติมของปลอมที่สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือกรด กรดเนี่ยที่เกิดจากการหมักคอมบูชาเนี่ยใครถ้าเกิดใครเคยลองชิมคอมบูชาเนี่ยคุณต้องลองรู้ว่ามันมีรสเปรี้ยวกับรสซ่าถูกไหม คือมันก็คือกรดนั่นแหละทีนี้กรดเนี่ยพอเวลามันเข้าไปในร่างกายเนี่ยธรรมชาตินะร่างกายเราเนี่ยมีความเป็นด่างมีความเป็นเบสอยู่ เอ๊ะแล้วเรากินกินกรดเข้าไปแล้วมันไม่ทำให้มันตีกับเดกับเบสหรอไม่ใช่นะครับ อะไรก็ไอ้กรดนะครับบางชนิดเนี่ยโดยเฉพาะกรดที่มันอยู่ในคอมบูชาเนี่ยพอเวลามันเข้าไปในร่างกายมันจะ buffer นะครับเปลี่ยนมาเป็นด่างเปลี่ยนเป็นเบสนะครับ กรดที่อยู่ในคอมบูชานะครับเท่าที่มีการเข้าไป ทดสอบดูเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ห้าอย่างนะครับกรดซิตริกเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับกรดมาลิกเนี่ยช่วยกัดช่วยการขับสารพิษที่ตับนะครับ กรดบิวทริกนะครับช่วยต่อต้านยีสต์ที่ไม่ดีในร่างกายนะครับกรด กรดนะครับกลูโค โลนิกนะครับเป็นแหล่งของกลูโคซามีนนะครับก็คือกลูโคซามีนก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเป็น ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรวะ คือเป็นวัตถุดิบที่เกี่ยวกับเข่าอ่ะทำให้เข่ามันแข็งแรงนะครับคือเป็นตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับเป็นตัว สารตัวหนึ่งอ่ะที่มันที่มันเกี่ยวกับในเข่าในเกี่ยวกับข้อต่อเนี่ยทำให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ D-gluconic acid นะครับก็คือ เป็นทำให้ผนังเซลล์เนี่ยแข็งแรงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเมื่อรู้ว่าคอมบูชาคืออะไรคอมบูชาทำมาจากอะไร ส่วนประกอบนะครับไอ้วัตถุดิบคืออะไรส่วนประกอบคืออะไร มาดูประโยชน์บ้างดีกว่าเพราะตอนสุดท้ายแล้วเราเราไม่ได้เอาวัตถุดิบมันมาดื่มถูกไหม เราเอาวัตถุดิบที่ผ่านการหมักจนกระทั่งออกมาเป็นคอมบูชาซึ่งในส่วนประกอบซึ่งก็คือก่อนเนี่ยที่เล่าให้ฟังไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราดูเราดื่มส่วนประกอบเข้าไปเนี่ย มันมีอะไรมันจะมีประโยชน์อะไรกับร่างกายนะครับ อ่ะผมไล่ให้ดูทีละข้อเลยนะข้อแรกก็คือเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแน่นอนมันเกี่ยวกับกัดเกี่ยวกับลำไส้นะครับอันถัดมานะครับรักษาระบบย่อยอาหารให้เป็นระเบียบนะครับถัดมานะครับส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดและระบบน้ำเหลืองนะครับ ก็คือเลือดแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันนะฮะเพิ่มสารอาหารที่จำเป็นให้กับร่างกายนะครับใน คอมบูชาเนี่ยก็มีสารพฤกษเคมีถูกไหมสารอาหารมีวิตามินบางอย่างนะที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายนะครับ ทำให้ระบบทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันทำงาน smooth ทำงานราบรื่นนะครับ อันถัดมานะครับพอเวลาลำไส้ดีนะครับผิวพรรณก็เปล่งปลั่งนะครับผิวใสมีออร่านะครับอันถัดมานะครับขับถ่ายสะดวกไม่ต้องเบ่งแน่นอน คุณลองนึกภาพนะ ขยะที่อยู่ในบ้านคุณนะอยู่ในคอนโดคุณนะคุณกินทำอะไรเสร็จคุณอยากจะหมักทิ้งไว้ในบ้านคุณไหมนะคุณยังพยายามที่จะเอามาทิ้งนอกบ้านอยู่เลยถูกไหม แล้วไออาหารที่เรากินเข้าไปในตัว คุณ คิดเหมือนกันหรอไหมนึกออกไหมอยากจะเก็บมันอยู่ในลำไส้เป็นอึอยู่ในลำไส้ในตัวคุณหรือคุณอยากจะรีบๆเอามันออกไปกินเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เอาออกไปซะ ขยะมันยังนึกได้เลย อุจจาระของเสียอึก็เหมือนกันนะครับอันถัดมานะครับลดการไขสะสมไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกายแน่นอนลำไส้ดีภูมิคุ้มกันดีบลัดดีลิ้นดีนะครับก็ทำให้ไขมันสะสมในร่างกายไขมันส่วนเกินเนี่ยก็ลดลงนะลงแน่นอนนะครับ ดื่มไปแล้วเนี่ยพบว่า สดชื่นผ่อนคลายนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของมันนะครับสมองปลอดโปร่งคิดอะไรก็ดีนะครับอันนี้อาจจะดูเฟเวอร์นะครับ คุณลองคุณรู้ไหมว่าจริงๆถ้าเกิดว่าลำไส้คุณดีเนี่ย brain นะครับก็ดีเหมือนกันคุณลองไป search งานวิจัยดูก็ได้นะครับ brain gut brain นะครับ axis คือสมองกับ gut เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันถ้าระบบลำไส้ดีสมองดีเองนะครับ อันถัดมานะครับลดกลิ่นอับนะครับที่เกิดจากอวัยวะเพศนะครับไม่น่าเชื่อนะตกขาวกลิ่นอับอะไรก็แล้วแต่คุณเคยได้ยินใช่ไหม กินยาคูแล้วกลิ่น กลิ่นน้องสาวกลิ่นน้องชายดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยครับ เหมือนกัน เพราะมันเป็นโปรไบโอติกเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันมีความเข้มข้น มันมี strain ที่ต่างกันนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ คอมบูชาในเมื่อมันดีซะขนาดนี้ มันมีประโยชน์ซะขนาดนี้ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ มันมีอยู่สองทางเลือกนะครับ แล้วแต่นะ เหมือนอาหารนะ คืออาหารดีใช่ไหม ถ้าคุณแม่บ้าน คุณพ่อบ้านรักการทำอาหาร ทำเองได้เลย แน่นอนว่าต้นทุน อะไรก็แล้วแต่เราควบคุมความสะอาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจนะครับ คุณก็ไปหาซื้อเอานะครับ อ่ะ เรามาพูดในมุมมองของคนที่ไม่อยากทำนะครับ ไปหาซื้อเอาเนี่ย คุณต้องนึกภาพว่าหลักๆมันจะมีอยู่สองอย่างประเด็นนะ คืออย่างแรกคือใช้โรงงานในการผลิตนะครับ มันก็จะทำออกมาซะดิบดีแหละ อันนี้ก็แน่นอนราคาก็จะระดับหนึ่งอะเนาะ อันนี้ก็จะ เอ่อ เท่าที่ผมเห็นนะ มันก็จะมีอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยบางห้างเท่านั้น เพราะอะไร เพราะราคามันสูง คุณไปเทียบเทียบกับน้ำอัดลมเนี่ย คือมันเทียบกันไม่ได้นะ เทียบกับเบียร์ เทียบกับแอลกอฮอล์กับเหล้าเนี่ย ปรากฏไอ้นี่มันสูงกว่าชาวบ้านเลยนะครับ เพราะอะไร คือมันก็เพราะมันดี <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ถ้าเทียบกับราคาเพียวๆเนี่ย พอคนดูไม่รู้เรื่องน้ำอะไรวะเนี่ย แม่งมันแพงยังวะ ราคามันสูงเลยวะ จริงๆมันไม่ใช่แพง มันราคามันสูงเพราะต้นทุนมันดี มันวัตถุมันวัตถุดิบนะครับ ประโยชน์มันดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยพบอ่ะ ไม่ค่อยเจอในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลย มันขายตามออนไลน์นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ homemade homemade เนี่ยเพียบเลยนะครับ คือไอ้แบบที่มันเป็นโรงงานผลิตเนี่ยน้อยนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งแบบ homemade เนี่ยเพียบเลยนะ ก็แล้วแต่ว่าคุณลองไปเลือกดูแล้วส่วนใหญ่มันจะขายในออนไลน์ ร้านสะดวกซื้อให้นึกไว้เลยว่ามันไม่ค่อยมี เพราะเขาเอาเข้าไปแล้วมันขายไม่ค่อยได้ เพราะคนส่วนใหญ่เขาคิดว่าน้ำบ้าบออะไรวะเนี่ยมันราคามันสูงขนาดนี้ครับ ไปซื้อเบียร์ <laughs> ซื้อเหล้ากินใช่ไหมซาซาเปรี้ยวๆเหมือนกัน ซื้อน้ำอะไรหวานๆกิน ซื้อนมเปรี้ยวกินดีกว่านะครับ แต่เขาไม่รู้ไง เพราะว่า ข้างในเนี่ยมันโคตรมีประโยชน์สารพัดประโยชน์เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้หาซื้อได้ยังไง ถอดมาก็ต้องมาดูว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเนี่ยมันแวรี่เลย มันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจว่าเขาใส่ ปริมาณกี่มิลลิลิตรถูกไหม ขวดละลิตร ขวดละครึ่งลิตร ขวดละสามร้อยซีซี อะไรกันแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งขายยังไง อันที่สองก็คือ คุณภาพนะครับในการผลิต ซึ่งแน่นอนว่ามันแปรผันอยู่กับอะไรรู้ไหม แปรกัน แปรผันอยู่กับหกปัจจัยนี้นะครับ คือมันตอบไม่ได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ เพราะแต่ละอันมันมี คือแล้วแต่ว่ามันคุณเทียบยังไงอะ ลิตรต่อลิตร หรือครึ่งลิตรต่อครึ่งลิตร อันต่อมาคือคุณภาพในการผลิต ซึ่งปัจจัย ปัจจัยหลักเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอย่างแรก หกอย่างนี้นะ ให้คุณนึกตามนะ อย่างแรกคือประเภทของใบชา แน่นอนประเภทของใบชามันก็เป็นวัตถุดิบหลักนะ คุณภาพของหัวเชื้อสโคบี้ น้ำตาลที่ใช้นะครับ ประเภทน้ำเปล่าที่ใช้ ประเภทสารแต่งกลิ่นแต่งสีนะครับ ถ้าเขาไปใช้พวก คุณนึกภาพเหมือนเวลาคุณไปซื้อน้ำปั่น ไปพวกใช้พวกหัวเชื้อของปลอมของก๊อปมันก็ถูกถูกไหมแต่ถ้าคุณไปซื้อน้ำผลไม้สด มันก็เป็นของมันก็ต้องราคาสูงกว่าเป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะอย่างสุดท้ายก็คือภาชนะที่บรรจุ ใส่ขวดพลาสติกมาราคาก็ต่ำใช่ไหมใส่ขวดแก้วมาราคาก็สูงใส่ขวดพลาสติกมา กินคุณก็กินไมโครพลาสติกไปใส่ขวดแก้วมามันก็ดีหน่อยแต่ราคามันสูงนั่นเองนะครับ นะวันนี้ผมมีมาแนะนำนะครับคอมบูชาของ Wellness Hub นะครับว่าทำไมเนี่ยถึงเป็นทางเลือกนะครับของคนที่อยากจะดื่ม คนที่อยากจะทำเองเนี่ยทำได้เลยนะครับมีเทคนิคมีรายละเอียดอะไรที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มหมดเลยแต่ถ้าคนที่ไม่อยากทำนะครับและอยากหาซื้อของดีๆของอร่อยของที่มีประโยชน์นะครับของที่นึกถึงคุณภาพเป็นหลักนะครับ ผมแนะนำให้คุณเลือกยี่ห้อ Wellness Hub เลยนะครับผมมีเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงควรจะต้องเลือกกินนะครับเลือกดื่มของ Wellness Hub นะครับอย่างแรกข้อแรกนะครับ เรานะครับใช้ Wellness Hub เนี่ยใช้ใบชาผู่เอ๋อนะครับอย่างดีนะครับมีฤทธิ์ในการช่วยป้องกันโรคมะเร็งช่วยต้านเชื้อไวรัสนะครับแก้การอักเสบต้านรังสีนะครับบำรุงสมองและระบบประสาทนะครับ คือเราใช้ชาอย่างดีนะครับ คือใบชาเนี่ยที่ใช้ในการผลิตคอมบูชาของ Wellness Hub ใช้ชาผู่เอ๋อนะครับอันที่สองนะครับแหล่งปลูกชานะครับเลือกเฉพาะชาออร์แกนิกเท่านั้นราคาสูงไม่เป็นไรแต่ต้องสะอาดแล้วก็ดีที่สุดเท่านั้นนะครับอย่างที่สามนะครับ Wellness Hub นะครับใช้น้ำสะอาดอย่างดีนะครับปราศจากสิ่งสกปรกปราศจากเชื้อโรคปราศจากสารโลหะหนักนะครับสารพิษปนเปื้อนแต่ยังคงมีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายนะครับแน่นอนว่าน้ำก๊อกน้ำประปาน้ำธรรมดาทั่วไปราคาก็ต่ำนะครับแต่ถ้าน้ำกรองดีๆนะครับก็ราคาก็สูงแน่นอนนะครับ อันถัดมานะครับใช้หัวเชื้อสโคบี้เฉพาะสดใหม่เท่านั้นนะครับเก่าไม่เอาแก่ไม่เอาเฉพาะ fresh fresh แข็งแรงแข็งแรงมีพลังเท่านั้นมาหมักนะครับ อันถัดมานะครับน้ำตาลใช้น้ำตาลออร์แกนิกอย่างดีนะครับราคาสูงไม่เป็นไรแต่สนใจว่าต้องเป็นแบบดีเท่านั้นดีที่สุดเท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นไม่ใช่ น้ำตาลขาวนะครับเอาน้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะฮะ อันถัดมานะครับสะอาดพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราทำเองชงดื่มเองทุกวันนะครับเราอยากกินยังไงดีที่สุดยังไงเราก็ต้องให้คนที่เลือกซื้อเลือกใช้ Wellness Hub Kombucha เนี่ยได้กินแบบนั้นเหมือนกันนะครับอันถัดมาแต่งกลิ่นและรสชาติให้หอมเนี่ยจากความรู้นะครับเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราจะเลือกอะไรดีไม่ใช่มั่วๆซั่วๆนะครับเลือกอันนู้นนี้มาแต่งเติมเข้าไปและที่สำคัญต้องเป็น วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นไม่ใช่เอาแบบ สังเคราะห์ขึ้นมานะครับมันมีกลิ่นหอมมันแบบดีราคาถูกก็จริงแต่มันเป็นของก๊อปมันเป็นของปลอมที่มันสังเคราะห์ขึ้นมาคุณจะเอาไปทำไมนะครับ อ่าอันถัดมาเลือกใช้ภาชนะนะครับ บรรจุที่เป็นขวดแก้วไม่ใช่พลาสติกเพราะอะไรนอกจากเราจะรักตัวเองเราต้องรักโลกด้วยพลาสติกเนี่ยเรากินเสร็จปุ๊บดื่มกระดกเสร็จปุ๊บทิ้งไว้เนี่ยครับอีกกี่ร้อยปีกว่ามันจะมันจะย่อยสลายเสร็จ และอีกอย่างคุณไม่คุณอยากกินไมโครพลาสติกที่อยู่ในพลาสติกหรือเปล่าล่ะถูกไหมผมเลยใช้เลือกใช้ขวดแก้วนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับอร่อยหอมมีประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจคอมบูชานะครับของ Wellness Hub นะครับสามารถคลิกไปสั่งซื้อรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าคุณไม่สนใจ คอมบูชาเนี่ยแล้วคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับผมมีคอร์สออนไลน์นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องทฤษฎีความชราและทำยังไงให้ชะลอวัยคอร์สนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเซลล์นะครับคอร์สที่สองฮอร์โมนเพื่อชะลอวัยคอร์สนี้จะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนถ้าคุณสามารถรู้ได้ว่าเซลล์คุณทำงานยังไงคุณสามารถรู้ได้ว่าทำยังไงให้ฮอร์โมนเนี่ยมันทำงานได้สมบูรณ์นะครับคุณจะได้สามอย่างนี้นะครับอย่างแรกคือชะลอดูดีดูอ่อนกว่าวัยแน่นอนคุณทำให้เซลล์คุณทำงานได้ดีที่สุดทำให้ระบบฮอร์โมนคุณทำงานได้ดีที่สุดคุณก็จะดูดีดูอ่อนกว่าวัยอย่างที่สองหุ่นดีใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยใส่ชุดอะไรดีก็ดูดีเซลล์คุณทำงานสมบูรณ์ฮอร์โมนคุณทำงานสมบูรณ์คุณก็หุ่นดีนั่นเองอย่างที่สามห่างไกลโรคที่เกิดจากความเสื่อมนะครับทุกวันนี้โรคเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก เอามือมาแตะกันเอามาจูบกันมีหายใจร่วมกันนะครับมันเกิดจากพฤติกรรมการกินของเราพฤติกรรมการใช้ชีวิตพฤติกรรมการนอนพฤติกรรมการออกกำลังกายซึ่งถ้าเกิดคุณรู้ได้ว่าเซลล์คุณทำงานยังไงดีที่สุดรู้ได้ว่าทำยังไงให้ฮอร์โมนในร่างกายคุณทำงานดีที่สุดคุณก็จะห่างไกลโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครดูแล้วชอบรู้สึกเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์ได้เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างกับคนรอบตัวกดแชร์ได้เลย และถ้าสนใจเรื่องเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันนะครับกด subscribe กด follow ไว้ได้เลยและถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด favorite ไว้ได้เลยครับ